สวัสดีครับ คิมคนอีสานครับ มื้อนี้มาปล่อยวาวเก่าครับพี่น้อง ลมมาครับมื้อนี้ มากับเซียนเปิดคือเก่าแล้วครับ มื้อนี้เอาสองห้องมาดันครับพี่น้อง ลมดีครับ เป็นจังไดครับ หลังจากที่บ่ได้ปล่อยด้นแล้วครับ รุ่นเบิ่งครับพี่น้อง มาเซียนเปิดเฮา ต้องรอซาครับพี่น้อง จวดกันเลยครับ เป็นจังไดครับ พักงานไปโดนเติบแล้วครับสองห้องเนาะ หมุนใส่นู้นนำเลย เอา ไป เอาเชือก หางกองครับพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้อง เอ้ครับหางยาวขนาดเลยครับพี่น้องเขาสองห้องเขาครับ ขอบคุณครับ ผักงานด้นครับล้มโบมาครับ มากันแล้วมาปล่อยครับพี่น้อง มาดันเบิ่งจะเป็นจังไงครับ ครับพี่น้อง ไปเบิ่งข้างหน้าครับพี่น้องบัด บ่ได้ปล่อยด้นเด้อล่ะครับพี่น้อง ปีแข็งเข้ามาคือเก่าครับ <laughs> เดี๋ยวต้องรอนวดปีกอีกจักหน่อยครับพี่น้องสินิ่งบ่ครับ คุณครับพี่น้องเบา เส้นเปิดกำลังไล่เสือกอยู่ครับตอนนี้ แนมบ่ค่อยเห็นครับ ย้อนแสงแน่ครับพี่น้อง แดดส่องมาทางบนครับ เส้นเปิดกำลังไล่เสือกอยู่ตอนนี้ อาจจะแนมนะยากแน่เด้อครับพี่น้องจักหน่อย สองห้องเฮาบ่คันได้ดันลมด้นๆจักเที่ยครับพี่น้อง บ่เคยได้ดันสอดแจ้งจักเทื่อครับ <laughs> ใช่ละบ่าวบัดนี้ โอ้แดดก็บ่แดด